ลึกเข้าไปในส่วนลึกของภูเขาน้ำแข็งบนเกาะแห่งหนึ่ง เหนือเส้นอาร์กติกเซอร์เคิลระหว่างนอร์เวย์และขั้วโลกเหนือ ซุกซ่อนตู้เซฟขนาดใหญ่ไว้ แต่มันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อจัดเก็บเงินตรา หรืออัญมณีล้ำค่าใดๆ หากแต่สถานที่แห่งนี้เก็บรักษาสิ่งที่มีค่ากว่านั้น หรืออาจจะพูดได้ว่ามีค่าอย่างยิ่งสำหรับอนาคตของมนุษยชาติ วัตถุประสงค์ของตู้เซฟยักษ์แห่งนี้คือ เก็บรักษาเมล็ดพันธุ์พืชของโลก เมล็ดพันธุ์นับล้านเมล็ดของพันธุ์พืชกว่า 930,000 ชนิด ถูกเก็บรักษาไว้ในห้องนิรภัยแห่งนี้ ซึ่งตั้งอยู่บนเกาะสปิตเบอร์เกน เกาะที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่ 39 ของโลก และเป็นเกาะใหญ่ที่สุดของนอร์เวย์ และเป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะสวาลบาร์ เรียกได้ว่า ตู้เซฟแห่งนี้เป็นแหล่งรวบรวมความหลากหลายทางชีวภาพการเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในโลก คงเป็นเรื่องยากที่จะหาสถานที่ใดที่ห่างไกลกว่าถิ่นทุรกันดารอันเยือกแข็งเช่นหมู่เกาะสวาลบาร์ มันคือที่ที่อยู่ทางเหนือสุดของโลกที่สามารถเดินทางด้วยสายการบินพาณิชย์ และนอกเหนือจากเมืองลองเยียบเยนที่อยู่ใกล้เคียงแล้ว ที่เหลือก็เป็นพื้นที่ว่างเปล่าอันกว้างใหญ่ ปกคลุมไปด้วยสีขาวของหิมะและน้ำแข็ง Global Seed Vault มักจะถูกขนานนามว่าตู้นิรภัยแห่งวันโลกาวินาศ หากมหันตภัยโลกอุบัติขึ้นในวันใดในอนาคต ไม่ว่าจะด้วยธรรมชาติที่แปรผัน หรือด้วยน้ำมือมนุษย์ นี่คือสถานที่ที่สำคัญที่สุดที่มีเมล็ดพันธุ์พืชแทบจะทุกชนิดจากทั่วทุกมุมโลกสำรองไว้ ทางเข้าอาคารเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สร้างจากคอนกรีตอย่างแข็งแรง ยื่นออกไปเผชิญกับภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยหิมะ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น ประกอบกับที่ตั้งอันห่างไกล ไม่ว่าจะห่างไกลจากภัยพิบัติและความขัดแย้งต่างๆในโลก เกาะแห่งนี้จึงได้ถูกเลือก เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ที่สุดของสถานที่แห่งนี้ ก็คือ Arctic World Archive ซึ่งก็เป็นสถานที่เก็บรักษาข้อมูลสำคัญของรัฐบาล และสถาบันเอกชนมากมายจากทั่วโลกเช่นกัน และอยู่ห่างออกไปประมาณ 1.5 กิโลเมตร ผ่านประตูอุโมงค์คอนกรีต และส่องสว่างด้วยแถบไฟตลอดทาง ทอดลึกเข้าไปในเขากว่า 130 เมตร ที่ปลายสุดของทางเดินนี้คือห้องนิรภัย ซึ่งปกป้องด้วยระบบความปลอดภัยอีกชั้น และในนั้นเราจะได้พบกับที่บรรจุเมล็ดพันธุ์พืช ห้องนิรภัยถูกสร้างมาทั้งหมด 3 ห้อง แต่ในปัจจุบันมีการใช้งานเพียงห้องเดียวเท่านั้น และประตูของห้องก็ถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งหนา บ่งบอกได้ว่าข้างในห้องมีอุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์อย่างแน่นอน เมล็ดพันธุ์จะถูกเก็บไว้ในหลอดสุญญากาศ ภายในกล่องที่ระบุชนิดพันธุ์และประเทศต้นทาง วางซ้อนกันอย่างเรียบร้อยบนชั้นวางจากพื้นจรดเพดาน ปริมาณของแต่ละชนิดเมล็ดพันธุ์ที่ถูกเก็บรักษาไว้ที่นี่ อาจจะมีมูลค่าทางการตลาดน้อยมาก หากแต่กล่องพวกนี้อาจเป็นกุญแจสู่ความมั่นคงด้านอาหารของโลกในอนาคต ประมาณ 50 ปีที่ผ่านมา การทำการเกษตรได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ความเจริญทางด้านเทคโนโลยี ส่งผลให้มีการทำเกษตรในปริมาณที่มาก เพื่อรองรับจำนวนประชากรโลกที่เพิ่มขึ้น แต่ในขณะที่ผลผลิตเพิ่มมากขึ้น ความหลากหลายทางด้านชีวภาพ กลับลดลงจนถึงจุดที่ในขณะนี้ มีพันธุ์ข้าวเพียง 30 สายพันธุ์ ที่หล่อเลี้ยงความต้องการพลังงานอาหารของมนุษย์ถึง 95% ตัวอย่างเช่น ที่ประเทศจีนในปัจจุบัน มีเพียง 10% ของพันธุ์ข้าวที่ยังคงอยู่ เมื่อเทียบกับหลากหลายพันธุ์ที่เคยปลูกเมื่อช่วงทศวรรษที่ 50 นับตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 1900 สหรัฐอเมริกาเองก็สูญเสียพันธุ์ผักและผลไม้ไปแล้วกว่า 90% การเกษตรเชิงเดี่ยวแบบที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ คือจุดอ่อนที่น่ากังวลต่อพืชเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นโรคที่มากับพืช หรือภัยแล้ง และนั่นก่อให้เกิดความเสี่ยงและภัยคุกคาม ต่อการจัดสรรอาหารของโลก เมล็ดพันธุ์ที่ถูกเก็บรักษาไว้นี้ มีทั้งพันธุ์ท้องถิ่นและเก่าแก่ ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ได้ถูกใช้งานทางด้านการเกษตรในปัจจุบัน และบางพันธุ์ก็ไม่หลงเหลือในพื้นที่ดังเดิมของมันแล้ว ความหลากหลายทางพันธุกรรมที่ถูกเก็บรักษาไว้นี้ ก็สามารถให้ลักษณะ DNA ที่จำเป็นในการพัฒนาสายพันธุ์ใหม่สำหรับความท้าทายใดๆที่โลก หรือภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่ง อาจจะเผชิญในอนาคต หนึ่งใน200,000สายพันธุ์ข้าวที่ถูกเก็บรักษาไว้ มีลักษณะพิเศษที่สามารถดัดแปลงพันธุ์ให้ทนอุณหภูมิที่สูงขึ้น หรือสามารถต้านทานต่อโรคหรือศัตรูพืชใหม่ๆ คนส่วนใหญ่อาจจะให้ความสำคัญน้อยต่อความหลากหลายของพันธุ์พืช แต่อันที่จริงนี่เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการท้าทายต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลก ปัจจุบันมีธนาคารยีนที่ใช้สำหรับเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์พืชมากกว่า 1,700 แห่งทั่วโลก เครือข่ายธนาคารเหล่านี้ทำหน้าที่รวบรวม อนุรักษ์ และแบ่งปันเมล็ดพันธุ์เพื่อการวิจัยและพัฒนาต่อไป ในส่วนของห้องจัดเก็บเมล็ดพันธุ์บนหมู่เกาะสวาลบาร์เริ่มเปิดใช้งานในปี 2008 โดยทำหน้าที่หลักเป็นหน่วยจัดเก็บข้อมูลสำรองสำหรับพันธุ์พืชต่างๆนับแสนรายการ แนวคิดในการสร้างห้องเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์พืชนี้เกิดจากแครี ฟาวเลอร์ อดีตผู้อำนวยการขององค์กร Crop Trust ตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 80 แต่กว่าจะเริ่มเป็นจริง ก็หลังจากมีข้อตกลงสนธิสัญญาระหว่างประเทศ ว่าด้วยทรัพยากรพันธุ์พืชเพื่ออาหารและการเกษตร ลงนามในปี 2001 โดยองค์การสหประชาชาติ การก่อสร้างได้รับทุนจากรัฐบาลนอร์เวย์และดำเนินการร่วมกับองค์กร Crop Trust ในการจัดเก็บและดูแลรักษา จุดประสงค์หลักคือเพื่อค้นหาและจัดเก็บตัวอย่างสำรองของเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ซ้ำกันทุกเมล็ดที่มีอยู่ในธนาคารยีนทั่วโลก ถ้าจะกล่าวให้ถูก พันธุ์พืชนั้นมีความสำคัญต่อเราพอๆกับน้ำและอากาศที่ใช้หายใจ สิ่งที่เรากิน สวมใส่ และใช้งาน ลองมองรอบๆตัวคุณว่ามีอะไรบ้างที่ไม่เกี่ยวกับพันธุ์พืช ธรรมชาติล้วนเกี่ยวกับเรา และพวกมันคือรากฐานของทุกสิ่ง ความร่วมมือและงบประมาณมหาศาลถูกใช้เพื่อจัดเก็บพันธุ์พืชเหล่านี้ คงบ่งบอกอะไรบางอย่างที่สำคัญที่พวกเขามองเห็น หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเห็นคุณค่าของธรรมชาติมากขึ้น